หลังจากที่เราไปทำบัตรพวก Virsual Card อะไรกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามี Virsual Card แล้วเนาะ ก็คือการทำบัตรเครดิตเดบิตเสมือนบนแอปธนาคารหรือบนพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถเอามาจ่ายค่าบริการต่างๆได้นะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการชำระค่าบริการของ True นะครับ ผ่าน trueiservice นะครับ ด้วยบัตรเครดิตนะครับ แต่ทั้งเนี้ยวันเนี้ยผมจะชำระด้วยบัตรของ Bitazza จริงๆ บัตรเสมือนก็ได้นะครับ เอามาดูวิธีการกันนะครับว่าการชำระค่าบริการ True ผ่าน trueiservice ด้วยบัตรเครดิตทำยังไง เอาเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบ อ้าว ใส่มือถือไป ไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับ ใส่แค่เบอร์โทรศัพท์เราที่ไม่มีศูนย์นำหน้านะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปของ True นะครับ ไปสมัครกันให้เรียบร้อยนะ trueiservice นะครับ ไปสมัครกันให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำเบอร์ของ True นะ ไม่รู้ว่าค่ายอื่นใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ้าว สามสามแปด เจ็ดสองห้า อ่า พอเราเข้าสู่ trueiservice เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะมาจ่ายชำระค่าบริการกัน ด้วยบัตรของ Bitazza เป็น Freedom Card นะครับ ซึ่งจริงๆเราใช้ Virsual Card ก็ได้ จริงๆวิธีการมันทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ถ้า Virsual Card เนี่ยมันจะไม่มีบัตรจริง แต่ถ้าบัตรเครดิตจริงๆ มันจะมีบัตรจริงๆนะ <laughs> ไม่งงเนาะ บัตรจริงๆอ่ะ มาดูนะครับ ก็ข้างล่างนี่นะ มาดูนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วก็มาดูที่บิลการใช้งาน ผมจะมาชำระตรงนี้นะครับ ชำระ trueiservice ซึ่งเข้ามาในเนี้ย True มันเยอะแยะไปหมดเลยครับในเนี้ย เราก็ดูแล้วกันครับที่มันอันไหนที่มันมีเงินค้างๆอยู่อย่างเงี้ยครับ แปลว่าเรายังไม่ได้จ่ายเขา จะเป็น True Convergence จะเป็นเบอร์โทร จะเป็นอ่า True Vision โทรศัพท์บ้านอะไรมันเยอะแยะรวมกันไปหมดเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาชำระอันนี้นะครับ ผมก็ค้างเขาอยู่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทเนี่ยนะ แต่ทีนี้เราลองมาดูซิว่าผมจะชำระยังไงบ้าง จริงๆมันมีหลาย service นะครับ ถ้าใครมีเบอร์มือถือมีอะไรเงี้ย ก็ชำระผ่านนี้ได้ อันนี้ผมมาชำระของ True Convergence นะ ผมติดเขาอยู่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่ะลองดูหน่อยซิรอบที่ผ่านมาเป็นยังไง อ่ะมันมีของเดือนธันวากับเดือนมกราอันนี้เดือนธันวาเกินมา สิบเจ็ด วันละ ผมชำระของเดือนธันวาก่อนแล้วกันนะครับ ตังค์ไม่มี จ่ายชำระเดือนเดียวก่อนแล้วกัน ก็ สี่ร้อยแปดสิบ บาท เห็นไหมครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เข้าที่บิล เข้าที่บิลการใช้งานนะครับ แล้วก็มาเลือกชำระเอานะครับ อยากชำระอะไรก็ชำระไป แต่ที่ในที่นี้ผมจะชำระด้วยบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเสมือนก็ชำระเหมือนกันนะครับ จะบัตรเครดิตเสมือนบัตรเดบิตเสมือน หรือจะบัตรเครดิตตรงๆก็แล้วแต่ หรือจะเรียก virsual card ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะมาชำระอันนี้นะ ผมติ๊กอันนี้พอเสร็จแล้ว พอหลังจากที่เราเลือกแล้วว่าเราจะชำระแค่ สี่ร้อยแปดสิบ เลื่อนขึ้นมาข้างบนครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าให้จ่าย ผมก็จ่าย สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ผมกดจ่าย จ่ายเสร็จแล้วปุ๊บนี่เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าเราก็จะมี จ่ายด้วย truemoney ก็ได้ผมเราโอนเงินเข้า truemoney ไปแล้วจ่ายด้วย truemoney ก็ได้ แต่มันช้านะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้ trueiservice เนี่ยมันไม่ได้เร็วเลยนะครับ มันช้า ซึ่งอันนี้ผมผูกบัตรเครดิตเอาไว้อ่ะผมจะมาใช้บัตรใบอื่น ในกรณีที่ทุกคนเพิ่งจ่ายครั้งแรกนะอ่ะผมใส่บัตรเครดิตใบอื่นก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าเป็นวีซ่าเป็นมาสเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูบัตรพวกนี้ก่อนเดี๋ยวลากบัตรเข้ามาหน่อย นี่ บัตรก็เป็นประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเป็นบัตรจริงนะ อันนี้คือบัตรจริงนะครับ ของ เค ที บี เขานะครับ เราก็เอาเลขตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ เลขนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ ชื่อบนบัตรเราตรงนี้นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็วันหมดอายุตรงนี้ครับ ก็มาใส่ตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ ซี วี วี มันก็จะให้เรามา มันจะอยู่ด้านหลังบัตรนะครับ ส่วนมาก เนาะ ก็ไปหาดูกันเอา ถ้าเป็นบัตร Travel Card ก็ได้นะครับ อธิบายอีกทีหนึ่งก็คืออย่างกรุงไทย Travel Card เนี่ย เราก็สามารถเอามาใช้ได้ ให้ดูสัญลักษณ์พวกวีซ่าไว้นะครับ พวกนี้ใช้งานได้ อันนี้เป็นบัตรจริงทั้งนั้นนะครับ พวกนี้บัตรจริงนะ นี่เห็นไหมครับ เอาเลขตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่วันหมดอายุ แล้วก็ใส่ชื่อ แล้วก็ ซี วี วี ส่วนมากจะอยู่หลังการ์ด เหมือนกันทุกบัตรทุกใบจะเหมือนกันนะครับ Travel Card ก็ได้ True Money ก็ได้นะครับ True Money เราอันนี้เขาหายชื่อไว้ มันไม่มีชื่อนะครับ Virsual Card แต่ของจริงๆมันมีชื่อนะ ก็เอา Virsual Card ใครมีบัตรเสมือน Virsual Card ของ True ก็สามารถเอามาใส่ได้ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ส่วนผมคราวเนี้ยผมจะใส่ด้วยบัตร Freedom Card ของ Bitazza ซึ่งผมไม่ได้ให้ดูเนาะ อ่าผมจะใส่บัตรใบอื่นตรงนี้นะครับ อ่าผมก็ใส่รายละเอียดบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่หมายเลขบัตรตรงนี้ ใส่ชื่อ ใส่วันหมดอายุ แล้วก็ ซี วี วี อยู่หลังบัตร จะอยู่ข้างบัตรหลังบัตรแล้วแต่นะครับ ผมก็กดยืนยันนะครับ ตรงเนี้ย ผมกดยืนยันแล้วนะครับ แต่ละบัตรก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางอันก็จะส่งข้อมูลมาว่าส่งเป็น โอ ที พี มา ส่งเป็นเป็นรหัสเป็น เอส เอ็ม เอส อะไรก็แล้วแต่นะครับ ของผมมีไหมครับ มันจะส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ผม เห็นไหมครับ ส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ผม เอาส่งมาแล้ว หกสี่เก้าเก้าศูนย์สี่ ไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ผม หกสี่เก้าเก้าศูนย์สี่ อ่า ผมใส่เรียบร้อยแล้วผมกด submit ตรงนี้นะครับ กด submit แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่บัตรว่ามันจะส่งมาด้วยวิธีการใดก็ตาม บางทีเราต้องไป verify ก่อนนะครับ verify by visa อ้าว เสร็จแล้วไหมครับ ผมบอกซื้อสินค้าสำเร็จ สี่ร้อยแปดสิบ บาท เห็นไหมครับ ก็คือเราจ่ายเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินค่าบริการของ True เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ถ้าเราอยากจะรับ เอส เอ็ม เอส สักหน่อย อ่ะ ผมอยากจะรับสักหน่อยนะ อ่าก็ให้มันส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าเราจ่ายเงินละ จ่ายเงินแล้วอ่าผมกดส่ง อ่าใส่อีเมลหน่อยอ่าใส่อีเมลหน่อยแล้วกันนะครับผมใส่อีเมล แล้วกดส่งเพื่อยืนยันว่าเราได้ชำระแล้วจริงๆเนาะแค่นี้ครับเสร็จแล้ว แล้วเราก็ปิดไปปิดข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวลงให้ดูหน่อย มันอยู่บนไปนิดนึงอ่ะ เลื่อนมาหน่อยปิดตรงนี้นะ กดปิด แล้วเราก็มาดูรายละเอียดนะครับมันก็เห็นไหมครับยอดมันก็จะเหลือแค่สี่ร้อยแปดสิบ บาทแล้วซึ่งเร็วกว่า True อีกครับคือตัว True เองอ่ะจ่ายด้วย truemoney wallet นะครับช้ากว่านี้ครับดังนั้นผมแนะนำนะครับว่าจ่ายเงินพวกนี้จ่ายด้วยบัตรเครดิตจะเร็วกว่าจ่ายพวกด้วยวีซ่าเห็นไหมครับรายการมันก็จะเหลือแค่รายการเดียวละสี่ร้อยแปดสิบ บาทเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วดูดูรอบบิลที่ผ่านมานะครับ มันก็จะหายไปละเดือนธันวาเห็นไหมครับก็จะเหลือแต่เดือนมกราอันนี้ผมจ่ายด้วย Freedom Card เดี๋ยว search Freedom Card ให้ดูนิดนึง Freedom Card ของ Bitazza นะครับมันเป็น เป็นบัตรจริงๆเลยนะครับแต่มันเป็น Virsual Card ด้วย นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยนี่เห็นไหมครับ Freedom Card อ่านี่นะครับอันนี้หลบไปหน่อยนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับบัตร Freedom Card ของ Bitazza เห็นไหมครับก็คือใช้จ่ายด้วยเมื่อกี้ผมเอาคริปโตโอนเข้าไปนะครับถ้าใครดูมาตั้งแต่ต้นคลิป ก็คือผมจ่ายด้วยคริปโตนั่นเอง นะครับเอาคริปโตโอนเข้าไปในบัตรนี้ แล้วมันได้ cashback ด้วยนะครับเดี๋ยว cashback ค่อยมารีวิวทีหลังแล้วกัน มันได้ rebate กลับมาเนาะนี่เห็นไหมครับเป็นบัตรตัวนี้ มีทั้งบัตรแข็งแล้วก็มีทั้งเป็น virsual card นะครับก็ไปลองสมัครกันดูแล้วกันนะครับ ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์เห็นไหมครับถ้าเกิดตัวแพงสุดมันจะลดมี cashback แพงมากไปอ่านรายละเอียดกันเอานะครับผมไม่ได้แนะนำอะไรมากมายแค่อธิบายวิธีการใช้งานเพราะว่ามันสะดวกต่อชีวิตประจำวันเรานะครับแล้วก็ trueiservice เนี่ยจ่ายด้วยบัตรเครดิตดีกว่าจ่ายด้วย truemoney wallet นะครับขอจบการรีวิวทั้งหมดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ